แต่นี่เวลาการชุมนุมแต่ละครั้งก็ต้องมีจุดประสงค์และมุ่งหมายว่าเขาจะชุมนุมเพื่ออะไร
อืมๆ ค่ะ ใช่
อันนี้เราฟังแล้วหนึ่งเขาต้องการให้นายกลาออก
ลาออกค่ะ
นายกไม่ออกการชุมนุมก็ต้องต่ออย่างที่อาจารย์พูด
ค่ะ
สองก็ยังมีข้อเรียกร้องต่อไปอีกอันถ้าเกิดนายกลาออก
อืม อืม
มีนายกคนใหม่ ก็จะต้องมาติดข้อสองอีก
อืม
เพราะ นโยบายก็มีว่าจะต้องมี
เรื่อง Entertainment Complex
entertainment และถ้าเกิดรัฐบาลนี้ไม่ยกเลิกก็ต้องมีการชุมนุมต่ออีก
คาสิโน ค่ะ
เอาแล้วถ้าเกิด entertainment ไม่เข้าสภา
ค่ะ
ก็จะมีอะไรต่อไหมก็จะมีอาจจะเรื่องแลนบิดอีก
ค่ะ อา
เพราะฉะนั้นไอ้ข้อเรียกร้องเนี่ยมันจะเป็นต่อไปเหมือนท่าน
ค่ะ
อาจารย์ปื้มบอกว่ามันเหมือนเป็นหอก ที่คอย
อา
ตำรัฐบาลอยู่ต้องทำนะต้องทำนะอันนี้นะสำคัญที่สุด
ค่ะ อืมอืม
ที่อาจารย์ยุทธพรพูด
ค่ะ
ผมว่าการชุมนุมเนี่ยน่าจะ ไม่หยุดลงง่ายๆ
เออค่ะ
ไอ้การชุมนุมเนี่ยมันจะไปขยายผล
อืม
ทำให้ต่อไปอย่างที่เราไม่ชอบหรือเปล่า อันนี้ต้องจับตามองและต้องจับตามองตลอดเลยว่า
ค่ะ
มัน การชุมนุมเนี่ยนะทุกคนบอกว่ามารวมพลังแต่อีกกลุ่มหนึ่งอาจจะมีทำให้ เกิดปัญหาได้หรือไม่อันนี้ต้องไปดูครับ
อืมค่ะ